หวัดดีครับผมวันนี้เราจะพามาเผาตอนะครับพี่น้องมาแล่นกับวิธีการเผาตอจะดับสารจะจ่ายแดนตายก็ตามกันเลยด้วยครับ
มือมือละเอียดนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ ใช้น้ำมันก่อนนะครับราดน้ำมัน พริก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 
หมุนหมุนหมุน
เออมันโอเค
ผมลาดเลียในเดียว
ได้ไหม
ลาดเลียวมั้ง
โอเคได้ มันไม่ตกป้า
อ่า นนก็ได้ไปจับตรงกลางนะตัวเดียวฮักฮักฮัก ไปยกตรงกลางคนนั่งยกไปมาผมคน
มา ยกมา เอาถึงในปัดปัดปัดจริงไหม
ตรง
เอาได้ไหม
ยกลำดำอ่ะ มันมันตึ้งมันต่อจริงนี่ออกอ่ะ
มันเอาจริงกันเนาะ
เอามีด
ตัดก่อน เดี๋ยวระวัง
เอามุกลงลง
มีดอ่ะมีดมีด
ลงลงนู่นเลย
อ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ย
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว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  เอาเดี๋ยวได้เลย
ปิดปิดมันเยอะอยู่
จำ
กับ
ได้หมดกันนะ
เนี่ยมือ
วัดดีครับผมวันนี้เราจะพามาแล้ววิธีการพอตอจะพักทานใจเดียนใต้มาไล่กันก็จะมันเอาหมด
หันออกนอกหันออกไปเอา
เอา
โอเคตรงนั้นแหละ
มัน
มามาไปตรงนั้น
มาไปโอเคได้
ฟิตฟิตฟิตอะไร
เอาอีกเอาอีก บาดิบาดิ
มาไปมาไป นั่นเลยนี่นี่นี่ตรงนั้นเลย
เอาปล่อยเลยดิปล่อย
นั่นเลยนั่นเลย
ปล่อยปล่อย
ซื้อมาตอนนั้นเลย
โอเคได้
เดี๋ยวกินเหล้ากินเหล้าเร็ว
เออดู จริงมีให้ดีมีขอบยิกสักขอบนะ ขอบลายตัวดีรุดออกมา
กินกินเหล้าเร็วว่าเลย
มันในชีวิตเดียว ย่อยไว้จังว่าไอ้ขอบมัน
มันมีผ้าตรงนี้อันนี้ เอาไปดูข้างนู้นเลยนะ
มันดัดดัดดำคันนี้มันนะ
วางมือไม่ว่า
นี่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 เออนั่นแหละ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  เออนั่นได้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 
อยู่วันมากว่าใช่ไหม
มันมันมันเดี๋ยวกันมาว่า เราเราเรายับคะแนนลังเราเราจะลังเลยมัน
ได้ได้ได้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวมีตัวหลวงเม็ดตัวเดียว
ไม่ปืนตรงนั้นเลยตัวเดียวไอ้มันมันบินเข้าไป บินมานี่ว่าเลย
เดี๋ยว
เออ
หมูปล่อยเลยเลยผมเนี่ยนะ
โอเค
หมูปล่อยเลยผมเนี่ยนะ
เอา เอาตรงนั้นแหละ
เออตัวตัวงั้นแหละดีเลย
มาเอาเนี่ยตัว ตรงขึ้นบนนี้กัน ตรงขึ้นบน
เนี่ยเออได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตัวแล้ว
แน่จำไม่ได้นะ
Ngập không?
ใช่ไหม
Tá nhập.
เออเออนี่ตัวแล้ว
โอ้ยายนี่มีต้องคอมนะ น่าไม่อยู่นี่หัวขอบเดียว
อยู่หมดแล้ว
อันบินออกมาเลยมั้ย
ไม่แล้ว
ยังบินวนอยู่มั้ง
ไม่แล้วไม่แล้ว
อย่างเลย
เดี๋ยวอยู่เลย แล้วแล้วเอาลงหลังกันทั้งนี้มั้ง
ตรงนั้นเรากินเหล้าเร็ว
เออไม่ปืนว่าได้เดียวมัน
หลวงเม็ดตัวเดียว
เออ
ขึ้นขึ้นขึ้นตาตัวตัวเดียว
ยังยังตัวตัวไอ้แต่ตัวยังไม่อยู่
ลุงลังเลย
แต่ตัวยังไม่อยู่
เห็นไหมครับวิธีการปอตอฉบับทหารชายแดนใต้นะครับพี่น้อง
มือในน้ำเม็ดเลย
เลยไม่เลยไม่พื้
ใช่ไหม
นั่นแหละ
แต่ตัวไม่อยู่แต่ตัวไม่อยู่
อุ้ยกินลังลายเลย
ไอ้ยากินลังว่าเลย
มันก็มันทำได้ไม่ได้อยู่ทีแต่มันต้องทำแบบนั้นเนี่ย
โอ้แต่วันลุยเม็ดว่าเลย
น่ากันเนี่ย
มันได้จัน
เคลียร์ที่แล้วมั้งได้ไหม
มันก็ต้องแบบนั้นเนี่ย นั่นตัวตัดมาไหม ไม่รู้มันดู
เอาปืนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกินก่อน
Tôi tập của nămเคลียร์เคลียร์ที่แล้ว
โอเคสต็อปอ่ะ
เละกันเล่นตรงไหนตัวเดียว
ฝั่นนี้ก็ได้เพ่งเพ่งเพ่งไปทีหลังตึงเอาไข่ใจตั้งไว้ตรงไหนสักทีหนึ่ง ไม่ต้องถือไว้ไข่ใจ
อ่าบูเกวะผมขึ้นไปลุงวะ
อืมเนาะ
มันเน้นจัดว่ากันเหมือน
อืม
นี่แหละตัวเลย
ไม่เพิ่มมันไงมีแอนอยู่
เป็นไม้กว่าย่าผมจะตั้งไหม
เกเกเกตรงนี้
เดี๋ยวไม่มา
ไม่เหลือเหลือไอ้ตัวอ้อนมันเลย ลุงลังเลย โอ้เราไปจ้าผมตั้งมาเลยนะ เล่นไหม
มัน มันตั้งตั้งตั้งไข่ใจตึงเพ่งไว้ทีหลังเออพนันแหละ
ลุงลังลุงลังเลย
ซึ่งคนนั้นอย่าอยู่ที่ไข่ใจ
เตียงสี่เป็นลงหลัง
อื เอาลุงเลย ไม่มากอะไรนะ มัน
ตัวแตกว่า
นี่คือ ต้องติดติดหน่อย อันแหละมันหมดนั่นแหละเออเอาเตียน
เล่นตรงไหนเหรอมู
โดนตานะ
เล่นตรงไหนมูรู้ไหม เพ่งเลยก่อน
เอา
รอได้ห้าตัว
เออเอา เห็นอยู่เห็นอยู่
ไปเอาฟ้าบรรโจมาลงว่าเหรอ
ไม่ต้องไหม
ไม่ต้อง
มัน
เออไม่ต้องมาเดี๋ยวคนนั้นเนี่ย
ไม่คือมันล้นเป็นก้อนไม่ได้ล้น นั่นนี่
เราลงไปตีจันตีจัน
มัน มันระวังนะ
อะไรก็จะเดินถึงกันตรงนี้
ด้วยอ่ะ มัน มันนั่นแหละ โอเคมอน ยุ่งมายุ่งมายุ่งมาเลยเลย
เล่นตรงไหนเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
ไม่ไม่ใช่ปืนมันนี่เสียดาย
เห็นเห็นเห็นอยู่
ปลดเลยนะ
เอาปัดเลย โอเค
นักดังตอนนั้นดัง
มัน
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เยอะ ดังไล่โลนะเลยเดียว
เออรูปมา
เอา เอามัน อย่างเพ่งเดียวเลยมันเพ่งละสองเพ่งเลย
เดี๋ยวเช็ดมือ
หมด หมดไหม เอามันมาเลย นี่ครับพี่น้อง มาเรียนครับนี่ตอที่เราเป้ามาเหล็กเดียวนะครับ นี่นี่ครับลังเต็มมาเพื่อนเหล็กเดียว อือหืออย่าล้นอย่าอย่าล้นล้นล้นเชื่อได้อืมนี่นี่ครับ
ลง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 
เต็มเปรี้ย
เต็มบับบับเลยครับว้ายมาพี่น้องสุดยอดครับนี่ครับต่อจะบับตานใจแดนใต้นะครับพี่น้อง
ซ้ำสันหนั
ตีเด็ดลานะครับพี่น้องเออเมนูนี้เลยนี่ครับ ลูกต่อเอาตู้เดี๋ยวต่อเช้าเราจะไปทำเมนู
นี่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 
ไม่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 ต้อง
ก็มันต่อ
ข้าวมันต้อนนะครับพี่น้องมาเล่นครับ
ไม่ต้อง ต้องแล้วต้องคั่ว
ก็ตามเหมือนมันเปลือก
ต้องเอ่อต้องคั่วแกปิดก่อน
อืม
นี่ก็ตั้มบือนี่ก็
อย่าจะ
ตอนตอนนี้ก็ตั้มบือก็แก้เออมั้ง
อันนี้แกะกับอันนี้แกะไอ้ลังออกมาก่อนนะครับพอแกะแกะถึงกันเราจะขออันแบบนี้นะครับพี่น้องขอขออันมันลงครับเห็นไหมครับ
แล้วก็กินดัง แล้วก็กินดัง
ขอถึงกันมันลงวันนี้นะครับ
ไอ้โจ้รังไปทอดไป
นี่ครับ
นี่บอกเลยจะได้ปะเนี่ย
นั้นก็ถึงกันจะได้พนันนะครับพี่น้องเอาด้วย นี่ครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับพี่น้อง
พี่พอดมากนะ
อ่า อืม ตัวเดียวก็เสียได้นะครับ อืม
อืมกินดิบไปเลยนะครับ
อืม มันอย่างเล่นครับพี่น้องอืม
อืมมันทุบนะครับผม
มันบินไม่ได้เลยใส่นี่ไปเลยนะ
สุดยอดครับ อ่านี่นะครับ อืม
ใช่ไหมมั้ง
สุดยอดพี่น้อง ตีเด็ดนะครับ
ตัววันนั้นก็กินได้ยัง
อืมกัดลิ้นยังอืม เป๋มากเลยวะ
เยียบเรียว
ชีวิตนี้มู่เปแต่เมียคนเดียวนี่
นะ ไม่รู้ไปไม่แต่นะเลยครับตอนนี้ครับ
งั้นเป๋แต่เมียคนเดียว นะเลียวมันคนนี้กันนะเลียว
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนหลัง ฉันนั้นไอ้ไอ้ตั้มฉันที่ฉันนั้นตกมาดิ
เละเลยข้างหลังเต็มเม็ดปานปืน
ได้ก่อนนะมั้ง
โอเคได้นั่น
วักไหม
นี่นะครับ
ทื่อเมียนมา
ต่อ นี่นะครับ เต็มเต็มหม้อนะครับ ส่งรูได้ จัดเจน
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ